น้องว่าพี่ขาดอุ่นขาดอุ่นตรงไหนช่วยบอกพี่ทีดูให้ดีๆ นี่มันดาราภาคใต้เลยนะ ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนขอถ่ายรูปทียิ้มให้ดีๆหนึ่งสองสามแชะหนึ่งสองสามแชะวันก่อนพี่ไปเข้าผับเอ็นสาวนั้นนั่งเล่นโทรศัพท์ที่ยาลังกาว
เบอร์ง่ายเออ
เธอมองมา เธอมองมาแล้วก็ยิ้มแล้วก็ยิ้มพี่เข้าไปหาแล้วบอกเธอแล้วบอกเธอ เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย
หอมนะ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้งและสองนิ้วโป้งเอาไปเลย อยากเป็นแฟนกับน้อง แต่น้องไม่ชอบคนหูผึ่ง ถึงหูผึ่งก็มีหัวใจ
อืมค่อยๆไปจ้ะ
พี่ขาดหุ่นแค่บางเวลา ถึงพี่ไม่รอก็พอเข้าใจนะ ใส่น้องต้องว่าพี่อยู่เหมือนจง กอบที่ตาพึ่งที่หูแต่พี่รัก